เห็นเปล่า
มันเริ่มเข้าไม่ได้
พอดีรถยางรั่วครับเดินทางไปกรุงเทพ พา ช่างครับ เพื่อนไปประชุม นี่ เกิดอุบัติเหตุ ถ้านี่ขนาดไม่ได้เอาอีแกมานะ
เออ
ให้แกมาอย่างไร จริงๆอ่ะผมจะให้เขามาคนเดียว แต่มันไม่มีสัญญาณเน็ตแต่มันไม่มีสัญญาณเน็ตแต่มันไม่มีสัญญาณเน็ต ผมต้องมาด้วย
เรื่องเดียวครับเรื่องเดียว
เรื่องเดียว
เรื่องเด็กครับ
ก็เลยต้องมาด้วยกัน ใช้ Wi-Fi นะครับอยู่ไกลไกลกันไม่ได้
เพื่อนรักกันนี่ หากันไม่ได้
แล้วก็ยางรั่วไปเหยียบอะไรมาไม่รู้
ผมขนาดไม่เปลี่ยนยางก็ไม่ต้องกลัวครับ
แต่งานตัวนี้เป็นงานอาชีพของเราหลักเลย
โอเค ผ่านครับ
ทำเวลาครับว่า มันรถแข่งกับเรา เฮ้ยเป็นไงเลย
จะมาเจอ เจอแล้ววะ
เราเปลี่ยนยางอะไรก่อน คลิปนี้จัดไปเบาๆครับยางแตก
เฮ้ยพอเวลาเฮ้ยไม่เกิน15 นาที
เหยียบตะปู
ไม่เกิน15 นาทีจับเวลาเอง
เหยียบตะปูมันเป็นลวก
ไม่
เออ
เป็นแผ่น
แล้วมัน รั่วแป๊บเดียวเองอ่ะ เพราะว่า รถถ้ามันรั่วพวกคุณเดินขึ้นตึกข้าวก็ต้องอำเภอก็เห็นแล้ว ที่เรามีทีมงานมืออาชีพ ตัวครับ
ผมงานประจำครับ
มันเข้าไปขยับเลยนะ เลื่อนมาข้าง ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย